เงยหน้าขึ้น มือแบ โอเค ไปรับทางโน้นเลย เงยหน้าขึ้นหน่อย นี่มาเรียนรอบนี้ไหม นะ ดี เงยหน้าขึ้นหน่อย ตอนนี้ส่งใครมาเรียน ไม่มีใครส่งใครมาเรียนนะ โอเค มาทบทวนเนี่ยนะเป็นพี่เลี้ยงหน่อยนะวันนี้ สาธุ เงยหน้าขึ้นหน่อย อะไรเอามือแบหน่อย
ชัน อันชัน เอาอย่างให้อ่ะ
เอาแบมือแบมือ โอเคได้ละ ได้ไหม
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
โอเคอ่ะ เงยหน้าขึ้นหน่อย นี่ก็มาเรียนรอบนี้ป่ะ ไม่ได้มาเลยอ่ะแล้วเรียนรอบไหนละเรียนผ่านไปยัง ยังไง มาเรียนรอบนี้หรือเปล่าว่าไง ไม่เชิญ สาธุโอเค เงยหน้าขึ้นหน่อย วันไหนจะให้การมันได้เฮ็ด มันได้หยุดอ่ะมันเลยสาธุ อะไรแคบ อ้าว เฮียอะไรนะ ใช่ครับ เฮียชัยโอ้ยมาจำนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวต้องมาบ่อยๆ มาช่วยช่างน้ำช่างไฟ โอเคสาธุ โอเคโชคดีโชคดีนะ
ไปเราพอมอบให้กับครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ชายแล้วเนาะกลับไปเป็นมอบให้กับครูบาท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงบ้างนะ
หมดแล้วยัง ยังไม่ลุกมาเลย เรียนรอบนี้หรือเปล่า โอเคแบมือนะ ไม่เป็นไรวันนี้จะเรียนหน่อยเดี๋ยวก็เรียนหมดเหมือนกัน
พระคุณแม่น้ำคณา เกินกว่า ยากหา ใด
แบมือ
หาสุธาที่กว้างไกล ยังไม่
ได้เลยไว้นี่เลย
แม่นี้ เป็นฟ้า มหาน
โอเคได้
กว่า อยากแม่อุ้มท้อง
เรามาจากไหนนะจาก กาฬสินธุ์เลย กาฬสินธุ์มีด็อกเตอร์หามหามีหมอไหม เดี๋ยวส่งให้ไป ด็อกเตอร์อ้อย ที่ไหนอะ ด็อกเตอร์อ้อยอยู่โรงเรียนอะไรไม่รู้เป็นผอ. ที่ไหนนะฮะ อะไรอ้อยด็อกเตอร์อ้อย ถามแต่มาก็นึกไม่ออกแล้วลูกศิษย์กาฬสินธุ์ เงยหน้าขึ้นหน่อย อันนี้มาเรียนรอบนี้เปล่า รอบแรกนะแบบ โอเค สาธุ
ไปรับของเลยทางนู้นค่ะ
อ๋อ
Happy birthday
Birthday
Wish you always happy and healthy.
ใคร
แบมือ
โซ่ตัวเฉียนตัวตัว
โอเค谢谢
โอเคปังปังกันทุกเยอะนะ
รวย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  等一下，等一下，jangan goyang, kita take
โอเค
แบมือ
โ
ไป 我们 take picture เนี่ยไปนู่นแน่
นี่มาทางนี้สองจุดเป็น
นี่มาทางนี้ไปเอารับของ take picture 要照相。
เอา
โอเคเข้ามาเข้ามา
โอเค
เข้ามาเข้ามา
เพียง
Three friends.
เยียนเยียนเหลือ
โอเค
ชราแม่คงจะไปแก่อยากแ
มา
มาเข้ามาเข้ามา
ขอถ่ายรูปต่างประเทศอ่ะเดี๋ยวดูนะแป๊บเดียวอ่ะ โอเคนะ อันนี้จากไหน แม่น้ำหรือเปล่า ฮะเชียงรายใช่ไหม
แบมือแบมือแบมือลูกสองมือแบมือต้องมือแบสองมือ
โอเค
โอเคไป
เงยหน้าขึ้นมา
เดี๋ยวเมื่อก่อนนะอาจารย์
โอเค
ผมไปมา
ก็มาคุมาเนาะ ก็ค่าใช้จ่ายก็ไปปั่นเนาะเขาแน่เนาะแต่น้ำมันรถเนี่ยนะ โอเคสาธุนี่คุณน้ำหมดใช่ไหมเนี่ย กี่คนนี่คุณน้ำใช่ไหม สาธุสาธุ โอเค แล้วอยู่ปออะไรแล้วเนี่ย ฮะป.2อ่ะ นี่คุณน้ำเหมือนกันใช่ไหม
ตั้งใจเรียนเด้อ
มา หมดแล้ว มือแบมือกว้างๆขอให้รวยๆรับเงินรับทรัพย์เยอะๆสาธุ นี่เรียนรอบนี้ไหมหรือรอบแล้วล่ะรอบนี้นะโอเค โอเค อ้าวเสียงเพลงหายไปแล้ว แบตหมดไม่น่าเรียน
แงนหน้าขึ้น
นี่เรียนรอบนี้หรือเปล่า
แบมือ
โอเคครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเดินไปทางนู้นเลยไปรับของ เข้ามากัน
สุโขทัยนี่อยู่ในเมืองอยู่ในไหนเนี่ย ศรีสำโรงใช่ไหมอ๋อมีคนไข้สุโขทัยถามหาเยอะเลยอ่ะ ศรีสำโรงไม่ใกล้ในเมืองไม่ไกลในเมืองมีอะไร
แบมือ
ได้เลยเอาเลย อันนี้ของใครไม่รู้
วางไว้วางไว้ไม่เป็นไร
อันนี้พุทธเศษใช่ไหม จะพุทธเศษนะ เงยหน้าขึ้น
เงยหน้า
เดี๋ยวเราอ่านรายชื่อที่รับป้ายแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้จัดเตรียมจัดเลย
อาจารย์แต่ค่ะครูอ่ะเล่าให้ฟังใส่เสื้อดำ
ไป
ดูให้ดีๆหน่อยนะ
เพราะอะไร
ทำดีๆที่เป็นครูที่หนูเล่าให้ฟังที่เป็นคน
คนเสื้อดำ
เดี๋ยวก็ให้แกมา
มาเรียนใช่ไหม
ฟังแกมาดูก่อน
ไม่เรียน
แกมาดูก่อน
ขอมองหน้านี่กัน มือ
แบมือ
โอ้อันนี้นักเรียน น้ำหนักนี่น้อยที่สุด โอเคสาธุมาเลย นี่มาเรียนรุ่นนี้หรือเปล่าม
ากำลังมา
กำลังมาเนาะครับสาธุ แบมือ
แบมือ สองมือ
นี่จากประเทศไหนเนี่ย ไอร์แลนด์โอ้ไอร์แลนด์ทำไมไม่ได้ไปไปแค่อังกฤษกับสกอตแลนด์ เวลส์กับไอร์แลนด์ไม่ได้ไป
ร่ำรวยร่ำรวย
มาอยู่นานไหมครับนี่
อยู่ถึงสิงหาค่ะ
อยู่ถึงสิงหาเลย
หนูหนู ไอซ์แลนด์
แต่สำโคกมันใกล้เมืองมันที่สุดแล้วปกติ9 กิโล จากบ้านผมเข้าไปในเมือง
แบมือเข้า
9 กิโล
วันไหนสัญญาคนไทย มาลำนกเจ้าหมดในสตางค์วันไหนได้ นี่ก็ลำนกเป็นเนี่ย
ครับครับ
เอานกมาด้วยเลย
อดทำนก
ถ้าจะจับอย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าจับต้องไป
ไหนยังมือ ไหนไหนไหนดูดิ
ถ้าเราจับปุ๊บยังไงต้องไป
หมอเบียร์ หมอเบียร์หมอเบียร์มาหาพี่หน่อย
โอเคหาย เดี๋ยวต้องเย็นนี้เดี๋ยวไปหาเจ้า
หมอเบียร์อยู่ไหนคะมาหาพี่แป๊บนึง
ทางซ้ายมือแน่เลย
มาแบมือครับ
28 ถึง 7เดือนนี้เหรอ
รวยรวยรวย
เจ้า ไปแล้วกลับ มันตอกเส้นนี่เหรอ
สาธุสาธุ
นี่ไประยองอย่าลืมไปแวะครับ
ระยองระยอง
ระยองที่นะครับ
แบสองมือลูก
เรามีเงินด้วยเนาะ
ถ่ายรูปให้เราหน่อย
เฮียนเลยลงมาเฮียนเลย
เอากล้องมาก็ได้ตัวเองเสียบไปเอากล้องมาก็ได้
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้มามีเฮียนได้มีเมื่อใดก็มาคืนให้
สาธุค่ะ อ๋อเฮียใช้เมย์
ไงนั่งอะไร
ใช้ถ่ายรูป
นี่ถ่ายให้เขาเถอะต้นเขา
แบมือแบมือ อารมณ์ดียังวะเนี่ย แต่เช้าอารมณ์ไม่ดีเลย
สาธุสาธุเนอะ
โอเค จบ หมดละ
พอละมา เครียดเนาะบอกเครียดแล้วเนาะ
เครียด
เดี๋ยวไปดอกใส่ขันเลย
ยกตัวขึ้นหน่อย
กลับมา
แบมือสองมือ
เพลงนี้ขอเป็นตัวแทนน้องพึ่งนะคะร้องถวายให้กับพระอาจารย์ทุกท่านนะคะ
สาธุอาจารย์
หลวงพ่อ
อาจารย์
เจ้าขา
เฮ้ย
โอ้อาจารย์นี่สุดยอดเลย
ว่า อาตมาจ้องดูตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยว่าของใคร
ช่วยแผ่เมตตา
อ๋อที่ไหนได้ของอาตมาเอง
หน่อยได้ไหม
ลูกศิษย์เยอะอาจารย์คนเนี้ย
ลูกนี้อาภัพอับโชคเรื่องไร
หลายศิษย์ หลายลูกศิษย์หลายอาจารย์
มีรักหลังใด หัวใจเหมือนไฟร้อน หลายคน ที่พบ พอเขาได้
ท่านใดนะคะที่สั่งป้ายหนูให้มาหาหนูที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะพอดีสมุดรายชื่อ หาไม่เจอ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่
แล้วก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะถ่ายรูปหมูด้วย
คนที่ยังไม่กลับนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วก็มอบป้าย
เข้าวัด
อันนี้
ทุกวัน
จะได้กลับไปเรียนต่อเนาะ
ฝากงานไม่ทำเรียบร้อยไหม
ใส่บาตรทำทาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บนบานขอให้โช
หมดหรือยังหมดหรือยัง
คดี แต่เพียงการหลอนหลอก
เดี๋ยวหนู ขอคนที่จะรับป้ายวันนี้มาหาหนูทางนี้ได้เลยค่ะ
อย่างนี้ หยุด
ใครที่รับป้ายที่จะไปเปิดสอบอะค่ะ
หัว
คนที่จะรับป้ายมาหาหนูทางนี้ได้เลยค่ะหนูจะได้ประกาศรายชื่อเพื่อรับป้ายนะคะ
เขาเห็นเงียบๆอยู่นะมัน ได้
ร่ำรวยร่ำรวย
เจ้า
ใครสั่งป้ายไว้คะใครสั่งป้ายไว้
เอ๊ะปิ่นไม่มาวันนี้
สัญญา
ฮะทำงานเลย
ใจ
อ๋อ
สิ้นหวังรักทุกไร
ขอถ่ายรูปอันนี้ไปไหนอ่ะ
ถ้ามีสองคนหนูจะประกาศแค่สองคนนะ
ขอดีบอก จะขอนิ้วโป้ง
ป้ายค่ะ จะสั่งป้ายค่ะมาทางที่มาทางนี้เลยค่ะ
โอเคได้
หมอเจมส์ปณิชาสุมทัศน์เชียงรายด้วยนะคะเชียงแสนค่ะทำป้ายค่ะ
แบมือ
ถ้าไม่มาลงชื่อหนูจะประกาศให้ถ่ายรูป
นิ้วโป้
เท่าที่ลงชื่อนะคะ
ยาน้ำยาหมดแล้วเนี่ย
นี่
โอ้โห น้ำยานิ้วโป้นี่น้ำยาเยอะนะเนี่ย
ใหญ่
เกลี้ยงหมดเลย โอเค เขานิ้วโป้กับนิ้วโป้ติดนิ้วโป้
นิ้ วโป้งนี่แหละ
ได้
นิ้วโป้งนี่มันเบิ้ลเลยนะ
ไม่ต้อง ได้เดี๋ยวจัดให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ไม่รับ ทำพิธีมอบก่อนแต่เอาไปส่งให้ทีหลัง ใช่ได้ ได้ใส่ชื่อไปเดี๋ยวไปลองทีหลัง
โอ้สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะ ต่อไป
นั่น
ไปทำมาหากิน ให้เจริญรุ่งเรือง
ได้
แล้วก็กลับมาร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมกับอาจารย์
ได้ไปเลย โอ้โห
นะเป็นทางนคร
โอเค
ร่ำรวย
อ่ะเดี๋ยวฮะ ได้จะเอากี่เส้นน่ะ
เดี๋ยวแม่เข้ามาเลย
ขออนุญาตนะคะลูก ได้มาขอไม่ได้
แล้วลูกสาวติดงานที่ไหน
น้องเพิ่งทำงานอยู่ซีพีค่ะ
มาจะร่ำรวยนะ
เอานี่เอามือมาเร็ว
เดี๋ยวไป
อ่ะอันนี้มานั่งผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลังเด้อจะถ่ายรูปหมู่เอานี้หน่อยเอาภาพหน่อย
ร่ำรวยร่ำรวยทำมาหากินร่ำรวยนะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายรูปหมู่ค่ะผู้ชายนะคะอยู่ทางด้านหลัง
รวยรวยแล้วก็มาสร้างศูนย์
ผู้หญิงอยู่ทางด้านหน้านะคะลุกได้เลยค่ะ
วิปัสสนากับอาจารย์ถนอมนะ
มาถ่ายรูปหมู่กันนะคะร่วมถ่ายรูปหมู่กัน
เจริญพรเจริญสุขค่ะ
ปีนี้
และลำดับต่อไปก็จะเป็น
แม่ขยับมา แม่ขยับมา
พิธีมอบป้าย
นี่แหละแม่
สาขาต่างๆนะคะมอบป้ายนะคะชีวิตแล้วก็มอบป้ายนวดถนอมเพื่อสุขภาพนะคะใครที่สั่งป้ายยังไม่ได้มาลงชื่อให้มาลงชื่อที่หนูด้วยนะ
โยมเหรอคะ
ไม่มีสาย
โยมหมดแล้ว
ไม่มีสายมาให้สายมา
ได้ไหมโยมมาต้องมี
ไม่มีนี่ต้องมีมาเดี๋ยวแม่
ลุกเลยค่ะด้วยความสะดวกและรวดเร็ว
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเขาจะนี่ละ
ทุกท่าน